สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องดามาตามพ่อสมชายโค้งสุดท้ายพ่อสมชายฟันธงสองคู่หางเดียวพี่น้อง แต่อันคลิปนี้สิมีสองอ่ะอันสองอันอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อมีพ่อสมชายกับแม่ด้วงพี่น้องแม่ด้วงก็ฝันดีขนาดพี่น้องฝันว่าเลขสีเขาเพิ่นว่าถ้าฝันแบบนี้เลขมักออกตัวนี้เพิ่นว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง สรุปแล้วมีคลิปนี้มีสองอาจารย์นะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องระดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้แต่งตัวหล่อจะไปใช้ปู
โค้งสุดท้ายแล้ว
คือ
อืมคงจะถ่ายเอาคักนะ
แต่งตัวรอสิไปไสคือได้ยินว่าสิไปไปหยังก็ซื้อหยังก็พ่อ
โอ้ยมาหาเงินซื้อรถของล้อแก้อ้อยของเขาดอก
โอ้
ฟังเด้อพี่น้องเอ้ยหาเงิน
ไปขายอ้อยมันบ่ได้มาง่ายเด้พ่อขายมื้อสามมื้อพุ่นจั่งได้มาคิวยาวสิว่าสิได้
อืม
โอ้ขายแล้วนี่อ้อยบ่หลายขายรถบักกอบบักแก๊บแถวนี่
ลง อ้อยเงินสดบ่
อืม
โอ้ยสดๆอืมมันมีโควตาดอกอ้อยบ่หลาย
อืม
โอ้โค้งสุดท้ายให้ตัวใดพ่อเพิ่นตำมา
พวกรถไทยหาหาสี่หาศูนย์
อืม
สี่ค่ะ
บนล่างจะพลาด
อืม
ไม่พลาดบนล่าง
บอกให้ทำที่มาที่ไปเลยบอกฟันหมอเลยจังใดจ้ะ
บ่พันแล้วแยกออกตัวเก่าละ
อืม จ้ะที่เสียงดังเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหญ้าเพิ่นตำหมากมาพี่น้อง
ครับ
มันอยู่กันหลายคนมันเลยแซวมาพี่น้อง
มาเว้ยเป็นโพเพเขาเป็นโพเพ
มันก็ตอดเข้ามาสัมผัสเลย
หาสี่หาศูนย์เน้นตัวใดพ่อ
เน้นหาศูนย์วะ
เน้นหาศูนย์
อืม
วิ่งวิ่งหา
วิ่งห้าวิ่งหานี่วิ่งหาบนล่างบ่
อืม
วิ่งหาบนล่างหาจับใส่
คลิปนี้อาจจะได้น้อยๆนาทีเนาะ
แม่นจ้ะหญ้าเพิ่นก็ตำหมากควักควักควักพี่น้องเอ้ย
สรุปว่าพ่อสมชายโค้งสุดท้ายเพิ่นให้หา
อืม
ให้วิ่งไม่วิ่งหาวิ่งหาบนล่างให้หาซี่กับหาศูนย์เน้นหาศูนย์นะคะ
ห้าสี่ห้าศูนย์วิ่งห้า อืม
อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเว้าหลายบ่ได้ คุณยายเพิ่นตำมาบ่บ่ฝันหยังเลยบอกว่า
บ่ว่าฝันสูเล็กรักบ่ได้ตามเฮ็ดเบิ่ง
ตั้งใจเอาเลขมาให้โค้งสุดท้ายสองคู่เนี่ย
จ้ะ อืม
สองคู่นี่
อืมนี่บ่สองคู่นี่บ่สิหาเงินซื้อรถแก้อ้อย
เออเออเป็น นี่แล้ว
ลงทุนจากบาทแล้วจะได้ลดอ้อยนะ
ห้วยจะปาก
ว้าอย่าปากเลยพี่น้องคนว่า
อย่าลืมว่าได้เงินหมื่นได้ทุ่มอย่างเดียวเด้
เจ้า
อืมโอ้ได้เงินหมื่นสิไปทุ่มคันถือมาสิไปซื้อรถมาขนอ้อยไปขาย
เออ เออหน่อย
บ่ให้คนอื่นมารับจ้างเลยอืม
แก้เข่าแก้ยังมันล่ะ แต่บักพ่อไปแล้วให้ลูกไปวะ
บ่นึกว่าพ่อสิขับเอง
บ่ขับเป็นเยอะแต่ว่าบ่ขับมันตาบ่ดีแล้ว
ตาบุรีแล้วเนาะ
อืมอืมอืมอายุหลายก็เปลี่ยนแปลงก็บ่ซ้ำเด็กน้อยอายุสิบแปดแล้วเนาะก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะ
โอ้ย ว้าย
โอ้ยสำเนียงยังไปเกี่ยวหญ้าให้ง่วงไหมจ๊ะ
ว่า
เยี่ยวหน้ารถนึงละมื้อนี้
อืมบ่อยู่บ่เศร้าได้เห็นว่าสิกันเลย
ตาลายเลย
ตาได้เลย <laughs> เออ
ขยันว่าอยู่ซื่อๆมันก็เมื่อยเนาะ
เออมือ
อืม
ออกกำลังกายเนาะพ่อเนาะ
คือกำลัง
อืม
จั่งจะอายุยืน
เขาเขาปูว่าดันดัน
อืมด้านด้านเด้
ตะปูนี่
บ่ฝันเห็นผีติพ่อ
จ้ะ
บ่
ผีหัวหลอนไล่หนีหมดแล้ว
มันเศร้าเศร้าไรนี่เลยบัดนี้
แหม
เอามาต้ม
มาตัวจนหัวหลอนหัวเลิกไล่
เออ
เออมันมันสูเล็กลักอันห้องเฮ็ดบ่ได้
หนีหมดเลย
อือฮึจ้าจ้า
จ้า
ใกล้เคียงก็กัน
จ้า
จ้า
แต่ท้องเฮ็ดรุ่นนี่ไม่ได้หลัก
จ้า
อืม
ถ้าจีกับสแฟนรั่วว่าเฮ็ด ถือเลี้ยนล่ะ
อ้าวสรุปว่าเพิ่นให้น้อยๆเด้อค่ะให้ห้าสี่ห้าศูนย์นะคะเลขวิ่งเลขแลนวิ่งห้าตัวเดียววิ่งห้าบนล่าง
เออ เฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดหลายตัวย้อนเข้ามา
ห้าสี่ห้าศูนย์เน้นห้าศูนย์นะคะ
เพิ่นเอาเลขเจ้าไปหลอกเพิ่นว่าเจ้าเลขลุงเพิ่น
อยากแก้เพิ่นแล้วเพิ่นมักคือข่อยก็แล้วแต่แล้ว
อ้าวให้เอฟซีส่งหมานกับแนวทางของพ่อสมชายนะคะเพิ่นว่าเลขออกในนี้เพิ่นจะไปซื้อรถ มาแก้ไว้
รถหกล้อมาแกะอ้อยพี่น้องเอ้ย
นี่
บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้น้อว่าซั่น ผู้หนึ่งเลยว่า มันสิยากเฮ็ดหยัง เอาเงินมาผู้ละสามร้อยสามร้อยแล้วก็ได้หนตัวพะนะ
นั่นแหละ
อืม
อืมถึงหลายสาม
นี่
ได้แล้วบัดนี้
เอา เพื่อสามร้อยเพื่อสามร้อย
เฮ็ดจั่งใดสิเอาเมียได้ฮะนี่ว่าซั่น
สามศูนย์ศูนย์ นั่นบ่ได้
มันสิได้หาบเด้อว่าซั่น
อืม
หาบก็ไป ยายนั่นเลยว่า
สามศูนย์ศูนย์
<coughs> สามไม้คานบ่อึดบ่อยากอยู่เรือนข้อยมีสามดวงพู้นว่าซั่น
ว้ย
เขาเลยเอามาให้ดวงหนึ่งเลยหาบมา อันงามงามในวิทยุอะน่ะ
เพิ่นก็ฝันดีเด้อ
คันฝันเห็นยายนี่มันออกสามสี่ แต่กายนี่มันออกสามสี่
อืมถ้าฟันแบบนี้เลขมันสิออกสามสี่ติหยา
เออ
อืม โบเจ้าเงียเด้อ
นั่นล่ะก็ ก็เป็นตัวเลข
ไปคำขับ
อันหากอนนี่ก็ยายว่า
อืม
เบิดเฮียนเบิดซ่านข้อยมีศาสตร์สามผืนเท่านี้แล้วซั่น
อืมจ้ะ
มันออกสามสี่ฝันเกี่ยวเราว่านี่เราว่ามีไม้คานอยู่เฮียนแล้วสามดวง เราเลยเอามาให้ดวงหนึ่งมาหาบ
คาจิเขาว่าเขาว่าไม่ค้านกันหนึ่งเนาะคำปีตีหนึ่งหนึ่งเนาะ
ยาก็หาบมาเฮียน ฝันยำให้ว่าหูเมียขึ้น ชัวว่าได้หาบมานั่น
คือเรียก
อืม
สวยโคโลจนวันหนึ่งเขา
ยังไง
เดี๋ยวโอ้
บ่ได้ใส่บาตร
คือเรียกยัง
โอ้จ้ะ ฟันต้นเศร้าตัวนี้
แล้วว่า
ฝันสิแจ้งแล้วเพิ่นว่า
อืมจ้ะฟันจีแจง
ฝันยามไหนก็ฝันคิ้วฝันเชียงว่าซั่นเนาะ
อืม
ฝันเกี่ยวใจอีหลุยนี่ จักมันอีหยังดอกทอแขนนี่ล่ะสามอัน บัดนี้เขาจังจับหมุนหมุนไปหมุนมาจังซี่แหม
จ้ะ
หมุนจังซี่แหม หมุนไปอยู่กลางเฮียนเขาหมุนหมุนมา
เลขสิบ่ออกเลขบ้านสิบัดนี้ยาย
จน จังว่าว่ามันสิบ่ออกเลขบ้านมึงสิหลุยว่าซั่น
อื
อืม
ม
เอาอยู่ทั่วเทียมละถ้าไม่ดอกดอกมันท้ายรถยุ่น ถ้าไอ้ขี้จนบ่แห้งเขาเรียกออกท้ายรถบ่จัก
แล้วก็รู้จักความน้อยๆหนึ่งเขาหนึ่งน้ำ
จังว่าจมอยู่ฝันหยังบ่ให้
บ่ต้องบอกอืม
คิ้วให้เสียงจักเที่ยแหน่ว่าซั่นดอก
จ้า
จ้ะ
เลขบ้านแม่ลุยกับบ่แม่น
อืม
หนึ่งหกศูนย์บ่
หนึ่งหกศูนย์ไหมจ้ะ
เลขบ้านแม่ลุย
แต่ว่าคันฝันเกี่ยวเขานี่ ปีกายนี่มันออกสามสี่ว่ะ
จ้ะ
อืมคันฝันเกี่ยวบ้านหลังนั้นออกสามสี่
อืม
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 แต่ว่าคันบ้านบ้านฝันว่าบ้านแม่ลุย คือหนึ่งหกศูนย์
เอ้า คือมีแต่สามกับสามแต่ว่าซั่นดอก
อืมจ้ะ
อืม
แต่ว่าออกอีหลีปีกายเฮียนละเฒ่าฝันเกี่ยวเล่า
จ้า
มันออกสามที่ว่ะ
อืม
ได้เอาเลขไปเสี่ยงบ่หยาได้เอาเลขเสี่ยงบ่จ้า
โอ้ยยาบ่ได้ยินหยังบอกแปลก
ได้เอาเลขไปเสี่ยงบ่จ้า
ฮะ
เจ้าได้เอาเลขเสี่ยงบ่
เอาเลขเสี่ยงบ่ว่าติ
อ่า
บ่
แล้วก็เสียงเด็กบ่เป็น
อืมจ้าจ้า
กราบไหว้
อื
อืมจ้าจ้า
ม
กับใบอันหัวนอนเนาะอืมจ้าจ้า
บ่นอนน่ะล่ะ
กินข้าวแซ่บบ่ยา
ฮะ
กินข้าวแซ่บบ่
พอกินอยู่
จะพอกินอยู่
อืมเพิ่นก็ได้ยินแหน่บ่ได้ยินแหน่
กินบักม่วงหมด
อืม
เด้อพี่น้อง
วันหนึ่งว่ามื้อนี้ผู้เดียวนะ
อืมจ้าจ้าจ้าเพิ่นเว้าเว้าดังอยู่เด้อจ้า
ยายอายุเท่าใดแล้ว
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดโอ
แปดสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้
้
อแข็งแรงเด้อ
แปดสิบเจ็ดอีกบ่กี่ปีก็ ฮอดหลักเก้าแล้วเนาะ
อืม
บ่ได้แปดสิบเจ็ดแล้วอันนี้มันสิหาแปดสิบ
สองสามปีฮอดหลักเก้า จำลูกจำหลานได้หมดอยู่เนาะ
กับสาวอำผู้ใดเกิดก่อนเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
เฮ้ย
ฮะ
ก็ขอบคุณแม่หลายๆเด้อจ้ะเด้อที่ให้เป็นแนวทางเด้อสิสรุปของแม่เนาะ
กับสาวอำผู้ใดเกิดก่อน กับสาวอำไหม
สรุปว่าแนวฝันของแม่ดวงเนี่ยเนาะ
สาวอำบัวไหม
จ้าแม่ดวง
แม่ดวงนี่เกี่ยวบ้านเลขที่
เจ้ากับพ่อใหญ่อำผู้ใดเกิดก่อนกัน
บ้านเลขที่แม่หนุ่ยเนี่ยหนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหก
เจ้า
กับ
ศูนย์
กับพ่อใหญ่อำผู้ใดเกิดก่อนกัน
หนึ่ง บ้านหลังหนึ่งสามสี่เนาะ
โอ้ยก็พูดเลยเนาะ
จ้า
นี่แค่นั้นมีหนึ่งหกศูนย์กับสามสี่นะคะ
ไปเดี๋ยวค่อยสรุปเฮาเอา อ่ะ สรุปเลขย่าด้วงนะคะย่าด้วงฝันเห็นบ้านลูกสาวมีงานนะครับเนาะ เลขพอฝันยามได้เลขมันสิมักมาออกตัวนี้พี่น้องเพิ่นว่า กลับไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ